อะไรนะ สายลับส่งข่าวมาว่าแค้นในขาหมูเหรอ แค้นในขาหมูเหรอ FC ครับนะเอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับเป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติเป็นเพียงแค่อาจารย์นิยาย ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังประกาศถึง FC ทุกคนนะครับ เข้ามาคอมเมนต์อย่าคอมเมนต์ชื่อบุคคลที่3ครับกับผมนะครับไม่ขอรับผิดชอบนะครับเป็นเพียงแค่นิทานเรื่องสมมติซึ่งนิทานมันไม่ได้มีอยู่จริง FC ก็ประกาศทุกท่านด้วยนะครับคอมเมนต์เข้ามานะก็ต้องระวังด้วยนะครับนะผมไม่รับผิดชอบเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ได้ข่าวมาว่าจ้องจะฟ้องไอ้ขาหมูแล้วก็ แค้นไอ้ขาหมูที่ไอ้ขาหมูเล่านิทานเรื่องกับความจริง ในคดีดังณดาวอังคาร เลยทำให้ไปขยี้ทุกจุด นะครับไปขยี้ทุกจุดทำให้ ไอ้ช่างวอกับไอ้ดำเนี่ยไม่พอใจผมตอนนี้ผมได้ทราบข่าวมาหลังบ้านสายลับส่งข่าวมานะครับต้องให้ระวังด้วยนะครับนะ ต้องให้ระวังกันด้วยนะครับส่วนในคนที่เข้ามาพิมพ์ชื่อคนที่3เนี่ยนะครับ นะ ก็ต้องรับผิดชอบตัวเองด้วยแล้วกันนะครับก็จะเป็นพวกสายป่วน พวกอวตารพวกอะไรพวกนี้นะครับพวกอวตาร นะครับเพราะฉะนั้นผมก็แจ้งแต่ศาลคดีที่เคารพนะครับ ศาลครับผมเล่านิทานนะครับ ซึ่งนิทานไม่อยู่จริงนะครับนะก็ประกาศทุกคนก็ให้ระวังกันด้วยคอมเมนต์หัวใจ3ดวงพอ คอมเมนต์แค่หัวใจ3ดวงพอ นะครับอย่าไปคอมเมนต์นะครับเพื่อที่จะยืนยันตัวตนให้กับพวกมันได้เพราะว่าตอนนี้ พวกมันเนี่ยเกลียดผมมากเลยเพราะผมขยี้ถูกจุด ถึงเรื่องหมอดูดังแล้วก็เรื่องไอ้ช่างวอ ที่แอบกินกันนะไอ้ช่างวอเนี่ยเห็นไฟชงไฟช็อตน้องตุ๊กตาเนี่ย นะครับ มันทำให้คนกลุ่มนี้ ไม่พอใจนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นห่วงด้วยนะครับนะขอบคุณคนเป็นห่วงนะครับไม่ต้องห่วงผมนะครับ ผมอยู่ไกล นะครับ ไม่ต้องห่วงผมนะครับ ขนาดผมอยู่ในพื้นที่ผมยังไม่กลัวเลย เห็นไหมครับ บ้านเมืองมีคือมีแปรครับ ใครจะมาทำร้ายอะไรกันง่ายๆมันเป็นไปไม่ได้หรอก ถ้าคิดจะเล่นนะก็อย่าไปกลัว ถ้าคิดจะเล่านิทานก็อย่าไปกลัว นะครับ ตอนนี้ที่มันดิ้นคือผมไปเล่นประเด็นตรงจุดนิทานตรงจุดนี่ครับ นะเลยทำให้ พวกมันเนี่ยนะเก็บตัวกันแล้วก็พยายาม จับจ้อง นะฮะช่องผมอย่างหนักเลย นะครับเพราะฉะนั้นสิครับมันเป็นเพียงแค่นิทาน นะครับ ทำไมพวกมึงต้องมาดิ้นไงนิทานผมกลัว จริงปะ เพราะอะไรต้องมาดิ้นนะ เพราะแม่งไปโดนไงไปโดนเส้นไง ไปโดนเส้นความจริงไงเข้าใจไหมพี่ ไปโดนเส้นความจริงเลยทำให้พวกอีดำเนี่ยพวกไอ้ช่างวอเนี่ยในนิทานเรื่องนี้ไอ้ช่างศอกเนี่ย ไอ้พานศอกเนี่ยนะครับ ไม่พอใจ นะครับไม่พอใจอย่างหนักนะครับ ตอนนี้ผมได้ข่าวว่าโมโหกันมากเลยนะใช่ป่ะ ไม่ต้องโมโหสิถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงจะไปโมโหทำไมล่ะ เข้าใจป่ะวันนี้ออกมาปากเก่งเหมือนเดิมแล้วไอ้ดำ อย่ากลัวนะดำอย่ากลัวนะ อย่ากลัวนะดำนะ อย่ากลัวนะอย่ากลัว นะครับก็ประกาศให้ทุกคนทราบเลยพร้อมเพรียงกันนะครับนะ แล้วได้ข่าวว่าตอนนี้แค้นเหรอ ไม่ต้องแค้นนะแค้นทำไมอ่ะ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะต้องไปกลัวทำไมจริงวะ ได้ข่าวว่าตอนนี้นะครับนะรวมตัวกันจะ เล่นไอ้ขาหมู กับไอ้ไหลเหรอ นะอันนี้ผมได้ข่าวมานะโอ้ลมเย็นตรงนี้ นะครับ ได้ข่าวมาเหรอ ว่า ฮะ ว่าจะเล่น ในขาหมูเหรอ เล่นขาหมูเล่นยากเลยนะเพราะว่าขาหมูมันเล่านิทาน FC ก็ประกาศนะครับประกาศด้วยนะครับนะคอมเมนต์ก็ต้องระวังกันด้วยนะเพราะว่าช่องผมเนี่ยเป็นช่องที่แรง แล้วก็เป็นช่องที่อีดำเนี่ยเกลียดเป็นระดับ2รองจากไอ้ไหล นะทุกคนก็ประกาศนะ
มันด่าผม
ประกาศโดยความเป็นการนะให้ระวังกันด้วยนะครับนะให้ระวัง
ไปหาเขา
จะคอมเมนต์อะไรก็ต้องระวังกันด้วยนะครับทุกคน นะ อย่าไปคอมเมนต์ชื่อเบอร์3อะไรเงี้ย แล้วก็อย่าไปคอมเมนต์ชื่อบุคคลของคนอื่นนะครับ
ชอบเลย
นะ
ด่ามันนะ คนอยู่หมดเลยว่าเต็มเลยยกเต็มเลย ยกหน่วย
นายสี่ เขาต้องระวังนะครับทุกท่านนะก็เป็นห่วงทุกคนนะครับผมเป็นห่วงทุกคนต้องมาเป็นพยานไง เพราะว่าตอนนี้ไอ้พวกนี้นะครับมันสู้อะไรไม่ได้มันก็จะฟ้องอย่างเดียว
ให้โทรหา
นะครับมันสู้อะไรก็ไม่ได้ก็จะฟ้องอย่างเดียว นะครับ โดยเฉพาะไอ้ไหลต้องระวังสุด นะ
วันนั้นต้อง
เพราะว่ามันแค้นไอ้ไหล
บอกว่าอ้าว
กับแค้นผมเนี่ย นะเป็นช่องที่มันแค้นสองช่องนี่แหละ
กูโดนใจ
นะครับมากที่สุดเลยนะ FC นะครับ
คน
เพราะฉะนั้นก็ ระวังด้วยนะครับ แต่มันทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับเพราะว่าผมเล่านิทานจะมาเอานิทานในผมนิทานมันไม่มีอยู่จริงอ่ะ มันไม่มีอยู่จริงอ่ะนิทานอ่ะจริงป่ะ FC ดำทำไมอ่ะกูเล่าตรงจุดใช่ไหมล่ะ ฮะ กูเล่าตรงจุดใช่ไหม มึงเลยรับไม่ได้ ก็บอกว่ามึงอ่ะรู้เห็นการตุยของลูกมึงในนิทานเรื่องนี้กูแค่เล่านิทานนะมึงดิ้นทำไมจ๊ะน้องดำ ดิ้นทำไม จริงปะ คนอย่างมึงอ่ะไม่ต้องกลัวหรอกเวรกรรมมันมีจริงนะ ทำกรรมอะไรไว้กรรมนั้นมันจะย้อนกลับมาหามึงแน่นอน โอเคไหม จะมาดิ้นนิทานของพี่ทำไมอ่ะ ได้ข่าวว่าครูจะฟ้องให้ขาหมูแล้วเหรอ หลังบ้านเนี่ยได้ข่าวกันลืมล่ำลืมล่ำเลยนะกำลังรวมตัวกับไอ้ช่างวอใช่ไหมจับผิดใช่ไหม ใช่ป่ะ อะ อ้าวมึงให้กู มึงบอกว่าคดีป่าไม้ในนิทานเรื่องนี้นะครับ ไอ้ขาหมูมันเล่นอยู่คนเดียวเขามาเรื่องคดีหมดแล้วอ่ะ อ้าวกูก็มาคดีไงอ่ะกูมาคดีแล้วเนี่ยอ่ะ อ้าวกูมาคดีแล้วมึงจะฟ้องกูทำไมอ่ะ ฮะ
ไอ้ต้อมก็บอกอะไรวะ
อ้าวกูมาคดีแล้วมึงจะฟ้องกูทำไมอ่ะจริงไหมพี่
เขาพูดกับมึงพูดไม่เหมือนกันเลย ผมก็บอกว่าเขาพูดอะไร
จะบอกให้กูมาคดีแต่แม่งมัน
พูดกับมึงกันต่อหน้าเขา
กูบอกเลยกูขยี้อ่ะไม่สนใจใครหรอกนิทานอ่ะ
ได้มันทำไม
นะครับ
ศาลเลยผมบอก
กูไปป่าไม้ของกูดีๆนะครับ
เราไหนเขาพูดได้
เสือกดึงกูมาคดีอ่ะ แต่เวลาดึงกูมาคดีเป็นไงอ่ะ
มันเดี๋ยวพระละอ่อนเขาติดงาน
กูเล่นนิทานเรื่องนี้ไปโดนใจพวกมึงเลยใช่ไหมล่ะ
แต่เขา
ดิ้นกันใช่ไหมล่ะจะฟ้องกูใช่ไหมล่ะ อะ ได้ข่าวมาเนี่ย ขู่จะฟ้องกูแล้วใช่ไหมล่ะทำอะไรกูได้ไหมล่ะเพราะกูเล่านิทาน
เคยอะไรกับเขาเลย
จริงป่ะ และอย่างหนึ่งพี่ก็มีบัตรนักข่าวด้วยพี่สามารถติชมได้ทุกอย่างใช่ป่ะ บางงานบ้านเมืองอาจจะมีฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเหรอครับไม่เห็นเหรอ
ใจผมก็
ไม่เห็นเหรอเขาด่ารัฐบาลกันเขาด่าเขมรกันลืมล่ำลืมล่ำมึงนั่นหน้าไปอยู่เขมรอีเวนนิสัยสันดานพอๆกัน นะครับนะชอบหักหลังชอบเหลี่ยม พวกเขมรเหลี่ยมอีดำเลี่ยมแม่งเหลี่ยมมาพอกับเขมรนะไอ้ซี นะ ฝากให้มึงคิดนะครับ ขาหมูนะครับได้ข่าวมาว่าขาหมูได้ข่าวมาว่าตอนนี้รวมตัวกันจะหาเรื่องฟ้องไอ้ขาหมูนะไอ้สี่ครับนะก็ประกาศให้ทุกคนทราบด้วยนะครับนะก็ ระวังกันนะครับคอมเมนต์อะไร เพราะว่าคนมัน คอมเมนต์ถูกจุดอะนะครับ ก็กูบอกแล้วไงว่าไอ้ช่างวอเนี่ยในนิทานเรื่องนี้มันเห็นว่าลูกมึงถูกไฟช็อตไงพวกมึงอะรู้เห็นเป็นใจกันนะทำไมล่ะจริงป่ะนิทานอะ โอเคไหมล่ะ ข้องใจก็จัดมาอีดำนะอีดำตับเป็ด โอเคนะ ประกาศได้ประกาศ
เข้าไป